ตรงด้านนอกนะคะนี่ก็จะเป็นพูลก็จะเป็นสระว่ายน้ำตรงกลางของวิลล่านะคะสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณสันทนาการก็คือมีโซฟาตรงบริเวณนี้นะคะทุกคน มีเซ็ตทุกอย่างค่ะเพราะเป็นวิลล่าค่ะ ค่ะที่เป็นตู้เย็นนะคะมีน้ำนะคะ น้ำค่ะนี่เป็น living room นะคะ เอาแมวไปไหนแล้วเอมี่
Another representative that will take the gift, guys. Okay, so we're gonna give to the one that who lost. Okay, the one that who lost, the pink color team first. Okay, which one, Mike? <laughs> Yeah. So you have two gifts. So you guys want to.
记你忘记我，连影子你多处处。
แต่ว่าจะมาเลทก็ได้ เพราะว่าเขาให้สุดแค่4 ทุ่มแล้ว4 ทุ่มเราค่อยไปนะต่อที่
ดูเดี๋ยวโพสต์มาสิ
เขาบอกว่าอะไรช้าสุด
ฝั่งไหนกันนะ
แก๊งเบลแมนอยู่ฝั่งยอลลี่แหละ ทางนู้นให้ก็อยู่คนละฝั่งเรา อยากให้มา
อันนี้อยู่ใน
เย็นเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวพี่จูขึ้นไปไหนอ่ะไม่รู้เดี๋ยวให้
ไกลจริง
ไปค่ะ
เราก็มาถึงแล้วค่ะวิลล่าค่ะ ข้างในจะ ทานข้าวกดสูนะคะนี่จะค่อนข้างใหญ่นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไง วิลล่ามี 40 41 42 43 ค่ะ เดี๋ยวเรา open กันค่ะ oops ค่ะ ว้าว เอมี่มาเปิดไหมลูกมา อุ้ยมีแมวด้วยลูกอ้าวแมว แมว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  พี่อยากเอากลับมากเหมือนกันเมียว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  โอ้ เนี่ยค่ะเป็นภู นี่นะคะโอ้ว้าว นะคะว้าว นะคะ เอาแมวไปไหนแล้วเอมี่ นะคะ ห้องไม่ไปอยู่ไหนวะ3442นะคะ อยู่ไหนเอ่ย3442
ห้องไหน
นะคะเป็นห้อง ที่นะคะก็มีสอง เตียง นะคะ เป็นวิลล่าแล้วก็เขาจะมี หลายห้องก็คือวิลล่าหนึ่งก็จะมี4ห้องนะคะ หนูจะเป็นเตียง twin ฝั่งนู้น twin เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียง king และ twin นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็มาถึงปุ๊บก็จะเป็นเตียงเลยนะคะ ก็จะมีเตียง แล้วก็ มีน้ำ2ขวดนะคะ two bottle of waters ทีวีค่ะ ตอนนี้จะมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น ผ้าขนหนู ผ้าสระค่ะ นี่ก็จะเป็นcloset นะคะนี่ โอ้ ดีมากเลย ห้องน้ำนะคะ ว้าว ห้องน้ำ โอเคเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงด้านนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นพูลก็จะเป็นสระว่ายน้ำตรงกลางของวิลล่านะคะสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณสันทนาการก็คือมีโซฟาตรงบริเวณนี้นะคะทุกคน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งก็จะมีตู้เย็นแล้วก็เครื่องเซตของถ้วยชามกะละมังทุกอย่างนะคะ ก็จะมี cup of coffee มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่มี sink มีเซตทุกอย่างค่ะ เพราะเป็นวิลล่าค่ะ ค่ะที่เป็นตู้เย็นนะคะ มีน้ำนะคะ น้ำค่ะ Yes ค่ะ คำเลย
พี่ปอยมีใครนอนคนเดียวไหม
เมียวเมียว เมียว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  มาแล้วเมีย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 ว เมียวเมียว เมียวเมียว เมียวมาแล้วมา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  เมียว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  เมียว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  เมียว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 ยามเย็นนะคะ ทุกท่านวันนี้พี่ปอยก็ได้เดินออกมาจากวิลล่านะคะ ซึ่ง เดินจากวิลล่าจะไปรับประทานอาหารเย็นค่ะ ออกมาเดินนะคะ ก็คือขี้เกียจเรียกรถอะค่ะ นี่ก็เป็น on the way นะคะ ก็คือระหว่างทาง จากตัววิลล่าไปตรงที่บริเวณที่ ดินเนอร์นะคะ เดินไปนี่บรรยากาศสวยมากนะคะ ก็คือบริเวณด้านหลังจะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีหมอกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ จุดที่ถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ค่ะ สวยมากค่ะ นะคะ บรรยากาศดี ตรงนี้ค่ะ สวยมากค่ะ beautiful ทุกคนก็จะเป็นบริเวณหน้าล็อบบี้นะคะ สวยมากค่ะ เราก็จะมีวงเวียนตรงนี้นะคะ หน้าล็อบบี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินตรงบริเวณวงเวียนนะคะ เดินมาข้างบนดีกว่าเนาะ ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ สวยมาก เป็นบรรยากาศที่สวย สมมติถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าคงมีหมอกลงน่าดูเลยอะค่ะ เป็นอาหารนะคะ แต่ละอย่างน่าทานมาก แต่เป็นของคาว พี่ปายทานไม่ได้ค่ะ เป็นอาหารนะคะ
เอาPaiPaPai
จ้า ดู
เหลือทีข้างล่างวิเขากินเจ พี่ไปกินเจเหรอ
ใช่ มันเป็นอาหารที่ทำให้ตะบะแตกบ้าง
ขอต้อนรับสู่โรงแรม JW ใหม่ของเรารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
เพชรเพชรเพชร
ตอนนี้เรามา outing กันนะครับของ
ทำอะไรไม่ดีนะเขาดาว
โรงแรมนะครับ
เออ
แล้วเขารู้ว่าเขาจะเงินไหม
คือ อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างโอเคทุกอย่างนะครับ
พี่บ่าวเป็นคนจ่าย
แต่ผมไม่เข้าใจว่า ไม่มีน้ำให้กินเลย No have water everything why
เออ
No water ไม่มีน้ำเลยครับ คือแสดงว่ากลุ่มนี้คือกินเฉพาะเบียร์ ลีโอช้างสิงห์ ทุกอย่าง everything นะแต่ไม่มีน้ำ
Representative that will take the gift, guys. Okay, so we're gonna give to the one that who lost. Okay, the one that who lost, the pink color team first. Okay, which one, Mike? <laughs> Yeah. So you have two gifts, so you guys will not be disappointed. All right. So I'm gonna invite the pink team leader first. Who's gonna be the pink team leader? <laughs> Good boy. <laughs> Come on, guys, give a big clap for Kun Bao over here.
เฮ้ยอย่าโพสลงเฟซนะเว้ยไม่รู้
แท็กให้หมดเลย เอามาคนละ500
อยู่บางโพจะกลับบางโพ อยู่บางโพจะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ย โอ้ย คิดถึงบางโพ อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้ อยู่บางไทรก็ไม่มีสุข อยู่บางพลัดก็พาสนุก ทำไมคิดถึงบางโพ อยู่บางชันสาทรไม่โต อยู่บางใหญ่ไม่ไปบางโพ บางโพเป็นไง อยู่บางนาพลากันหมด อยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่ อยู่บางรักก็ไม่มีรัก อยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่ อยู่บางนี้ทะเลาะกับแม่ อยู่บางโพก็เมียคนแก่ พ่อจะยังไงต้องกลับบางโพ
อีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อน ได้แต่นอนแต่ยามเมื่อแลงหวาน จะมีชายใดใช้แอร์ต้องการ จะมีชายใดใช้แอร์ต้องการ หมายปองแม่ต้องการจะคอย อีสานบ้านป่าสาวก็ไปทำนา ค่ำแลงมาเหงาหงอย ถึงว่าน้องเป็นลาว
我没忘记你，忘记我，连名字你都说说，一切都是在骗我，看见你怎么说？你说过的天来看我，一等一就一年多，365日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。 เป็นเพลงคนแก่นะคะ 60 years old. 我没忘记你，忘记我，连名字你都说。